อุ้ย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  เอาเร็วเอาเร็ว สู้กันแล้วสู้กันแล้ว เอาไปไหนไปไหนเจ้าไปไหน ไปจุดโอ้ย
กูซื้ออะไรก็เรื่องกูโตแล้ว เพื่อนรู้ พ่อแม่ไม่รู้
อะไรวะอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถุงเงินถุงเงินจัดการเลย สวัสดีครับถุงทอง
เฮ้ย
เฮ้ยถุงเงินไปไหนวะ ออกมาออกมา อุ้ย อ๋อ อ๋อ ถุงทองจัดการจัดการจัดการมันจัดการมัน
มะม่วงไม่มีเหรอ
เนี่ยสั่งกูอยู่
อุ้ยอุ้ยนี่ถุงเงินจัดการถุงทอง ฟ้าฟ้าฟ้าคอเลย
ไม่มี
โอ้ขยะใต้ตู้เต็ม